หาเพิ่นได้กินเอาละ
บ่ผู้ผู้บอกพี่ก็หาว่า
เมีย
พี่ก็หา
เขียวทั้งสองเลย
แขว
โอ้อันนี้ของแท้นี่ของแท้อันนี้โอ้ดี
ของแท้เพราะว่า
โอ้อันนี้หากมันแมนแมนก็ตาดีแถวว่าพอลุงเนาะ ก็สิเบิด
ไปกินได้
เอาแล้วเพิ่นกินโลดให้เพิ่นกินโลดเพิ่นกินเพิ่นกิน
อัดกอก
ทางพี่ก็หาทางพี่ หาเพิ่นได้กินเอาละ
บ่ผู้ผู้บอกพี่ก็หาว่า
เมีย
พี่ก็หา
เกิดเป็นนางฟ้าเทวดาผมจะมาเกิดเป็นมนุษย์
เอาเอา
เกียงเกียง
อืมกระดูก
คือบ่บอก เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามาทางพี่ก็หาทางพี่ หาเพิ่นได้กินเอาละ
บ่ผู้ผู้บอกพี่ก็หาว่า
แล้วกำลังดูยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูได้แล้วครับรอเอาใส่ถู ล้างล้างดูกัน ตาดีแท้วะ
ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หากันได้หรอกไปกัน
บ้านล่ะ
จะได้
กินอิ่มๆเลย
มีบ่
กิน
กินที่ปันลงมาที่เพิ่นก็สิล้างล้างแล้วเพิ่นก็ไป
ต้องต้องต้องเฮ็ดโอ้เอาไปฝังน้ำกัน
หน่อยเดียว บอกแล้วไปสูงเอาไปยำมัน เรียกไปเออ
อืมกระดูก
เอาว่า เอาเลยเอาเลยมาเนี่ยของเราคนละคนละหน้าที่หรอก
ดีครับ แล้วการล้างดูกยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูกได้แล้วครับรอเอาใส่ถู ล้างล้างดูกัน ได้หากกันว่าคันว่าเห็น
จะว่าได้ยินได้ว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไปติ
หายากยายบ่เห็น
เออบ่เห็น
แขวเต็มปากอยู่
กับเป็นบางที่ไฟก็สินั่นเนาะไฟ
เดี๋ยวพอไปเรื่อยบาทเนี่ย จะได้
กินอิ่มๆเลย
กินดีบ่
กิน
คือบ่บอก เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามาเพิ่นก็มากินในร้าน
เออยันอาจารย์ให้เดี๋ยวว่างหน้า
พูดมาหาคนอีกข้าหนึ่งก็ได้ไม่ยากหรอก
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้วก็สิเบิด
เอาไปกินได้
เอาสองสองคน
แล้วเพิ่นกินโลดเพิ่นกินโลดเพิ่นกินเพิ่นกิน
ไปยังหรอก เดี๋ยวพอไปเรื่อยบาทเนี่ย กินลูกกินซะกินซะเออย่าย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 มาให้หรอกเอากินซะ มาข่อยมาข่อยไปให้มันได้
ยันอาจารย์ให้
ไม่เนี่ย
ก็สิเบิด
กินไว้
เอาสงสองคน
แล้วเพิ่นกินโลดเพิ่นกินโลดเพิ่นกินเพิ่นกิน
ไปยังหรอก ยัน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
ยัน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
รอดรอดมาเนี่ยของเราคนละหน้าที่เรา
คือของ
ยัน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
เจ้ามาหลวงแม่หลวง
สวดเราเพิ่นเสียไป
มาส่งทุกคนนะบัดเนี่ย สงกรานต์ปีหน้ายี่สิส่งกินนี่บัดเนี่ย
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้ว
เจ้ามาหลวงแม่หลวง
สวดเราเพิ่นเสียไป
มาส่งทุกคนนะบัดเนี่ย สงกรานต์ปีหน้ายี่สิส่งกินนี่บัดเนี่ย
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้วเอาเอา
ปันลงมาที่เพิ่นก็สิล้างล้างแล้วเพิ่นก็
ต้องต้องต้องเฮ็ดโอ้ไปฟังน้ำกัน
ยัน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน ได้หากันว่าคันว่าเห็น
เจ้าว่าได้ยินแล้วว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไป
หายากยายบ่เห็น
เออบ่เห็น
เขียวเต็มปากอยู่
กับมันบางทีไฟก็สินั่นเนาะไฟ แม่นบ่ ยี่หลีบ่
เดี๋ยวไปเรื่อยบาดเนี่ย
ได้หากันว่าคันว่าเห็น
เจ้าว่าได้ยินแล้วว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไป
หายากยายบ่เห็น
เออบ่เห็น
เขียวเต็มปากอยู่
กับมันบางทีไฟก็สินั่นเนาะไฟ
แขนขาเรา
ตาดีแท้วะ
ไว้
ให้เราบ่
ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
ให้เราอันนึง
<laughs>
บ่เคยเห็นบ่
ก็มาก็ได้ดอก <laughs> ไปกัน
บ้านบ้านล่ะบ่
เอาที่มาเนี่ยปวด มันเป็นตั้งฝ่ายสวรรค์ผุนเนาะ บ่บ่แม่นดอกมนุษย์มันบ่ยากตัวปากยาก
คือบ่บอกแต่ เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามา
แล้วกำลังดูกยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูกได้แล้วครับรอเอาใส่ถู ล้างล้างดูกัน